ไปยังเนี่ย4 นาทีแล้วกูยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย
แป๊บนึง ไปเลยก็ได้ เสียงกูเบาช่างแม่ง
ไปเลย
แท็บที่หนึ่ง
หยอมมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
อยู่ไหนอ่ะเอ้ยอ๋อเออใช่
นี่นี่ ล่าสุดแม่งลืมกันแล้ว
เข้าเลยนะไปยังครับ
มาแล้วครับ
อ๋อ
ปิดไมค์ไปไอได้ปะ
ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
อุ้ย
เปิดฉากคุ้นมากค่ะบอกเลย
ตรงโต๊ะเรามีหน้ากากด้วย จริงมากฉากโคตรคุ้น เหมือนเคยเล่นมาแล้ว
โอ้มันถึงเวลาแล้วอันนี้ใครพูดอ๋อกูพูดเอง
Time pass
เออ
quick when you are
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อคุณอยู่คนเดียว
all อะไร only one I should problem get
อืมตื้อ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 
started on my homework before I
ตื้อ ฉันควรเริ่มทำ
get any late ฉันต้องควรอะไรวะ
ฉันควรเริ่มทำบ้านทำความสะอาดบ้านหรือ อะไร
Look like my mom hugging me
มันมี clean home ไหม
เราต้องอะไร open your phone
ไม่มี หรอก เราโทรหาใครอ่ะเปิดโทรศัพท์
เนี่ย อ๋อ ของแม่แม่อะไร
ไหนดูซิ แม่ทักอะไรมา
Don't forget my and your father are you going on อะไรกูอ่านไม่ออก
อย่าลืมฉันนะพ่อของคุณ
in 3 day
ฉันพักผ่อนอ๋อคือพ่อกับแม่จะอยู่อีกวันหนึ่ง แล้วก็เราก็บอกว่าไม่ต้องกังวล อะไรประมาณนี้
No
แล้วก็ตื้อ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 อ่านเอาเองขี้เกียจอ่าน
that isn't สงสารคนอังกฤษเลยสวดมนต์เลย
เหมือนเราคุยกับแม่ว่าอะไรวะเหมือนเราคุยกับแม่ว่าเราต้องเลิกเพราะเธอไม่มีความสุขแล้วแม่ก็บอกว่าอันนี้ลูกอย่าลืมทำความสะอาดบ้านด้วยนะแล้วห้ามจัดปาร์ตี้นะแล้วก็โอเคค่ะโอเครู้แล้วอะไรประมาณนี้แหละ อืม คือภาษาไทยแปลไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
อันนี้
กูเอาจับใจความเท่าที่จำได้
อันนี้อังกฤษ อันนี้อังกฤษพออ่านได้
ฉันโอเคอันนี้น่าจะได้
เราต้องดู you my homework ก็คือห้อง bedroom เรา
โอเค ออกไม่ได้
เชี่ย ประตูสูงชิบหายเลย
บ้านมากๆถามจริงโอ้โห นี่ขนาดเปิดไฟแล้วเนี่ย ดูสิ
มึงไปไหน
ห้องน้ำอ่ะมาอู้อีหยอม
ฮะ
โอ้โหใครปิดประตูจะต่อยให้นี่คือกูจะบอกเว้ยว่าที่ต่างจังหวัดกูมีอ่างอย่างนี้เลยอ่างอย่างนี้เลยแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่า
อะไร ว่า อ่า
เขาเรียกกระเบื้องอ่ะ
อ๋อ ล่าสุดแม่งอวดกันละ
ไม่ใช่มันไม่ใช่อ่างแบบอ่างกับน้ำมันเป็นอ่างใส่น้ำเฉย
ล่าสุดแม่งอวดกันละ สิ่งอะไรอะ
ๆถึงไฟ ใครก็ได้ซ่อมไฟที โอ้โห นี่อะไรอ่ะ
นี่บอก
เราต้องเริ่มจากทำความสะอาดบ้านยังไงวะ
คือเขาบอกกูก่อนว่า do your homework
มี ใช่เขาให้เราทำความสะอาดบ้านเอ้ยเขาให้ทำงานของเราดิ
ทำงาน
โอ๊ย ไหนดูซิมีงานอะไรให้เราทำ
แล้วก็ in the night อ้าว ทำเสร็จแล้ว
ภายในคืนนี้ตื้อตื้อตื้อไม่มีต่อจบแล้ว
I'm leaving a
อะไรวะ
new tab messenger from
อ้าว
ไป
เฮ้ย Messenger
messenger ใครวะ ไปเอากับ
อืม ขอโทษที่ฉันไม่สามารถออกไปข้างนอกได้วันนี้ทำไม
My love is free again.
ฉัน ร้ องไห้
Why I am of me this late at night.
ฉันคิดว่า มีอะไรไม่มีบางอย่างร้ายแรง
After she just
ฉันไม่สามารถเอ้ยฉันทำไม่ได้ฉันขอโทษ I'm sorry bro อืม
คือบางทีข้อความมันก็เร็วเกินไปจนกูอ่านไม่ทัน
เหนือของฉันเหรอ ฉันสามารถคือกูไล่อ่านข้อความเก่ากูไม่ได้อ่านข้อความใหม่เลย ตื้อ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 ของเราตื้ออันนี้คือเขาเป็นอดีตแฟนเก่าเราเพราะว่ามันมีเขียนเอาไว้ว่า
โอ้
X ที่แปลว่าแฟนเก่า
EX ไม่ใช่เหรอ
ก็ปกติกูว่าอ่านอย่างนั้น เออตื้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 อ
อะไรอ่ะแกคอ
ไม่สามารถ
เฮ้ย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 มึงอ่านหัวก่อนมึงอ่านหัวบนก่อน
เออ
มึงอ่านหัวบนก่อน
อะไรอะไรหยิบผ้าออกจากถังขยะใครเอาผ้าไปทิ้งยังอ่านไม่จบเลย
How later
แหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ไหนอ่ะเอ้า
เราเป็นคนดีเด่น
อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาห้องนี้เดี๋ยวมาห้องนี้
ตรงไหนวะตรงนั้น
มึงรู้ไหมว่ามันแปลภาษาไทยว่าหยิบ เสื้อผ้าออกจากถังขยะงงมากไอ้เหี้ยเอานี้ไปแล้วเหลือข้างล่างโอ้
โอ้ว้าว
ชีวิตฉัน
โอ้ว้าว
โยมเสียงอะไร ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
เปล่านะ
อุ้ยเหี้ย
อะไรมึงเพิ่งเห็นเหรอ
มึงรู้ไหมเมื่อกี้กูหันไปเว้ยเนี่ยโอ๊ยกูหันไปเนี่ยกูเจอลูกมึงอยู่บนหัวเนี่ยหันไปกูนึกว่าหน้าคนนี่โห
ผิดอะไรอะที่มีลูกอยู่บนหัว
ผิดที่ทำกูตกใจมากเมื่อกี้นี้ เอา
ไอเราอะที่เจอของจริงแม่งอยู่ตรงเนี้ยแม่งไม่ตกใจอะ
ค่ะเปิดไมค์
แต่เนี่ยเจอลูกบนหัวแม่งตกใจคืออะไรอะเราไม่เข้าใจอะ อะไรชิกู
เออตรวจสอบ ว่าใครกดกระดิ่ง
มันกดตอนไหน
ประตูบ้านอยู่ไหนอ่ะนี่บ้านประตูบ้านไม่ใช่
นี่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 อยู่นี่
ก็กูหลงแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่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 ไอ้นี่
นี่ใช่ไหม โอ้ย ซิบ้า ฮัลโหลค่ะ
อะไรอะ
ใครคะ
All love can never
ลูกต้องเปิดเหรอ
end
มึงถ้ามึงเจอของอย่างเงี้ยมึงจะเก็บไหม
Open the
เอาเปิด เลยอืมเก่งจริงเออคุณ ไม่สามารถหนีได้ฉันจะฆ่าคุณไม่ใช่ดิ
You cannot go เอา
ฉันได้อย่างง่ายดาย ไม่มันนี่ภาษาอังกฤษเออกูเข้าใจแล้วไหมเพื่อนมึงโอ๊ยเอี่ยว
อะไร
กวนตีนขมับแม่ง
น้อยมาก
I to know I said when I what I
อืม บอกคุณไม่สามารถหนีจากฉันได้เหรอ
ไม่อ่านแม่งละ
เธออยากรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันกำลังทำอะไรอยู่กูยังอ่านไม่ทันเลย
ไอเราที่อ่าน
ไหนดูสิ
เสียงอะไรเสียงอะไรคือมึงไม่ปิดประตูทำไมมึงไม่ปิดประตูได้ ไอเราก็ลิ้นพัน
เออไหนไหนไหน
ประตูบ้านทำไมไม่ปิดเรา
คอม เออมันมาจากชั้น
กูจะตบมึงก็วันนี้ได้แหละ
บนในห้องของพ่อแม่ของฉัน ฉันควรจะไปตรวจสอบ
ไม่
กูขึ้นมาด้วยนะ โอ้โหจังหวะมันดีจริงๆเลย นี่ปะนี่ห้องพ่อแม่กูปะ
ซ้ายมือตรงไปซ้ายมือ
ใครคะหยอมึงมากับกูก่อนมึงไปไหนอ๋ออยู่นี่โอเค
อะไร
กูดูว่าหาย เดี๋ยวนะ อียอ
ทำไมเราต้องชะโงกหน้าชีวิตจริงด้วยวะ
มันคืออะไรอ่ะ กูไม่รู้ กลัวมัน jump scare ใส่กู
3 2 1เข้า
ถึงดิอุ้ย โอ้ ขี้เดียวโซ
เกิดอะไรขึ้น
It's crazy
เกิดอะไรขึ้น
จะบ้า
มึงเกิดอะไร
จะบ้า
กูได้
มึงมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้หัวทองทองอ่ะเออสาบานเลยว่าเห็นอะไรที่หน้าต่างนี่คือหน้าต่างเหรอ
คือกูได้ยินแค่เสียง คือกู คือกูได้ยินแค่เสียงอะ
จริงด้วย
กูได้ยินแค่เสียงแล้วกูตกใจอะ
ไม่รู้กูเห็นเป็นตัวมันเลยมันมาแวบๆอ่ะ โอ้โหฉันควรจะล็อกประตู เออดีแล้วดีที่รู้
เรา อ่ะปิดทุกประตูเลย
โอเคไม่มีอะไรปลอดภัยกลับอี อ่ะมึงตกบันไดตอนนี้แหละ
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าวทำไมกลับมาอยู่ที่นี่
อะไรอ่ะ หนาวไม่น่าเปิดแอร์เลยไม่นะ
เดี๋ยว
ขนลุกหมดแล้วเนี่ย
บางทีเกมแม่ก็ไม่สมเหตุสมผลอะ
คืออะไรล็อกประตูทั้งหมด ที่นำออกไปข้างนอก งงไอออมภาษาอังกฤษพูดดิ อ่านดิ
ล็อก all door that อะไรวะสองตัวหลังอ่านไม่ได้แป๊บนึงขออนุญาตเปิด Google แปลภาษา
ได้แหละ
สักครู่ นะฮะล็อกประตูห้องนอนที่ไปข้างนอก
อ๋อล็อกอ๋อหมายถึงว่าล็อกประตูที่สามารถออกไปข้างนอกได้ปะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
อืมอันนี้คือกูต้องล็อกด้วยไหม น่ากลัวไม่เอาดีกว่า เอาจอบมาสับหน้าเวลาเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไงต่อ
อะไรอะ I should take to get my homework finish now
เออฉันควรที่จะพยายามทำภารกิจให้สำเร็จภารกิจอะไร
มันแปลว่า homework homework คือการบ้าน
What time ไม่รู้มันแปลไทยมาให้กูมันไม่มีอังกฤษขึ้นให้กู
บอกเลยว่าผีเกมนี้มันไม่น่ากลัว
อ่านตามมันอะ อ๋อนี่คือนิ่ง
เกมนี้มันไม่น่ากลัว
ดึม
แต่เสียงเอฟเฟกต์ที่ทำกูตกใจไปหนึ่งโลกอะ
มันไม่น่ากลัวหรอกเออไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
อะไรอะใครเคาะประตู
เดี๋ยวกูจะย้อนกลับไปตอนกรีดเมื่อกี้นี้
ใครกรีดวะ
ไปดูซิ ไปกรีดเนาะนั่นสิ อันนี้คืออะไรอุ้ยบ้านเราก็สวย เหมือนกันนะเนี่ย
Should I any open it
หน้าบ้านเราอะ
in is she will something she taking this way too far
ก็แบบมันเหรอ ถ้าเป็นเอ ริก้า เธอไปไกลเกินไปทางนี้ <gasps> What
อะไรอะ
แบบมันคือมันเออมันก็ใช่แหละแปลไทยมันก็แปลแปลกๆก็งงๆบ้างคนอ่าน
ก็มันแปลตรงตัว Who at the door
ตรงตัวเกินจนงงอ่ะ
Who at the door คืออะไรอะ
ใครอยู่ที่ประตูก็คือประมาณว่า เออเราไปดูประตูปะใครอยู่ที่ประตูใครอยู่นอกประตู
เราส่องจากตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ดูสิ อย่ามึงมากับกูสิ ไปไหนโอ้ยกูเดินชนกำแพงไปไหนวะ วะ กูจะตัดแว่นใหม่แล้วนะแม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย ดอดอดอคือประตูประตูทุกทุกที่อ่ะตอนเนี้ย
ไม่แมวหน้าบ้านเลยปะ
นี่เหรอไม่รู้อ่ะไม่รู้มีหน้าต่างไหมกูส่องแป๊บนึง
กูต้องการ question mark
มันมืด มากเลยอ่ะ
ดอด้านหลังเหรอ
ไฟในบ้านก็เปิดโอ้โห
มึงกล้วยเน่า
ให้อยู่ที่ประตู อะไรนะ
กล้วยเน่ามีกลิ่นด้วย ตรงพื้น
โอ้ โอ๊ย
เออ
อะไรกูเล่นเกมนี้มากูลื่นมันมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ชอบอ่ะมึงลื่นอ่ะ
อะไร เกิดอะไรขึ้น
กูไม่รู้ไม่มั่นใจไม่เข้าใจอะไร
แฮม แฮม
ยอมคัดแป๊บหนึ่ง โอเคกลับมาเป็นปกติน่ากลัวจังเลยค่ะ
โอ้โหโคตรตอแหลเลย
กูว่าลมแหละเนี่ยมันน่าจะลอดทางช่องนี้มากูว่า
ลมเฮียอะไรปิดขนาดนี้ เออ นี่นะคะคือคนที่พยายามปลอบใจตัวเองจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ปะ อย่านะอย่าให้มึงเผลอนะ เล่นมึงคนแรกเลยคือมันหาประตูไม่เจอแปลว่ามันก็ต้องเป็นประตูหน้าบ้านปะ
นาบาน
เออ
คนบ้าอะไรเปิดประตู
เราจะเปิดแล้วนะ จะเปิดแล้วนะทุกคนมาอยู่กับกูก่อนกูจะเปิดแล้วนะ
เออ ก็เนี่ยอยู่เนี่ย เอาเลยเอาเลยเอาเลยสามสอง
นะ โอ้
หน้าเขาโคตรหน้าสวัสดีครับ
พิซซ่าแมน พิซซ่าเวลานี้ นี่ค่ะ
That order a pizza to me
เอิมใครสั่ง พิซซ่าคะ หน้าตาเหมือนเติมมาเยอะเลยอ่ะโอ้ใช่มันไม่ใช่เรื่องของคุณ
Oh. Okay, but I have a
ตลก แล้วเด็กน้อย
kiss her. Is that it?
เออ
Is it your
อะไรวะเย็นเย็น
Is it
อืม
only
มันถูกจ่ายแล้วมันแปลว่ามีคนจ่ายเงินแล้วไม่
her? I'm not going to ไอ้อ่านไม่ทัน
ต้องจ่าย โอเคเอาไงมึงพิซซ่าฟรี
มันเขาอาจจะใส่ยาพิษก็ได้นะ แบบในหนังฆาตกรรมอะไรพวกเนี้ย
ความจริงไม่ควรรับอะไรอย่างนี้หรอกเอาจริงๆนะ
แต่นี่คือเกมไง
เออมันอาจจะเป็นอดีตของฉันที่บ้าแล้วรู้นะเธอพยายาม กูว่ามันต้องมีประเด็นกับเนี่ย
แฟนเก่า
เอริก้าที่เป็นแฟนเก่าแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้
รู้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 ไม่มีเคล็ดลับคุณรู้ว่าคุณควรจะคิดอะไร35%
ปิดประตูปิดประตูปิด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 สิปิดปิด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มึงรถไม่ขยับได้ด้วยเยโด
เอ้า
เชโด
เชดโด มือกูปิดประตูไม่ได้มันไม่มีลูกศรนะมึงเห็นปะ
มึง แสดงว่าเขาตั้งใจ
มันไม่มีขึ้นอ่ะ คือกินได้เลยเหรอ หรือว่าต้องทำยังไง
เพปเปอโรนี กูได้มาแล้วเดี๋ยวกูจะเป็นคนพิสูจน์เอง
หรอ ได้ข้อความอีกแล้วจากมาเธอร์
อย่าบอกนะไม่มีคนส่งมา
เอากูกดผิดอีก
แล้วกูอ่านถึงไหนนี่
เอซีแม่แม่
Sorry I forget to tell you but I
เนี่ยมันมีเขียนอยู่ เมื่อเร็วๆนี้ พี่บิลลี่ขอโทษที่ลืมบอกคุณแต่ว่าฉันสั่งพิซซ่าให้นะวะ
only yourself I have created
ยอดจริงๆเลยเชื่อเหรอคุณจะ ชอบนะ รักนะ จ๊ะ
The pizza guy love me but think you mom love you too
แม่ก็ เนาะ ทำผันผวา หมด อะไรอะข้อความอะไรอีก
เหมือนแบบ The Pizza Guy อ้าวล่าสุดบังคับกูกินด้ว้ย
โอ รักกูเนาะ โอเค
โอ้โห แฟนเก่าทักมา
พิซซ่าคนนั้นทำโอ้ย
I know you love give go
อีบ้า โอ้โหมันเขียน
look in the กากะกะเร
ฉันจะเจอ
กะกะเร
ฉันจะเจอแล้วเร็วๆนี้ฉันรู้ว่าคุณ ชอบของขวัญที่ได้
Why are you do this day?
ที่โรงรถเห รอ
You need to leave me all one, okay?
ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้คุณต้องการอะไร
You are
คุณเป็นคนแปลกประหลาด
อะไรสักอย่าง I'm not
คุณประหลาดนะ ฉัน
letting but
จะไม่กลับมา
to give
ร่วมคุณแล้วคือฉันจะไม่กลับไป
when
return ประมาณนั้นปะ
ใช่
ไม่รู้มันไม่มีภาษาอังกฤษให้
ของกูที่มีภาษาอังกฤษแต่ไปไม่ได้ I have call the police if you don't stop.
ถ้ามันมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันน่าจะแปลได้ง่ายกว่านี้แบบเอามารวบกันเลยอะแบบหน้าจอหนึ่งไทยหน้าจอหนึ่ง
Now you are going
อังกฤษ
you not me.
โทรหาตำรวจแล้วเนาะตอนนี้คุณเพิกเฉย
I only tell you
ประมาณว่าตอนนี้มึงเมินกูเหรอ
to look in the
ฉันบอกคุณแล้วฉันอยู่ในโรงรถ
ลงรถ
อีดอกมาก
She not อะไรวะ อ่านไม่ทัน I have to go look
ฉันต้องไปดูที่โรงรถ
in the garage.
no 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 กูบอกว่าอย่าไปนะคะ
โอ้ มีอะไรกินบ้างวะ โอ้มีเนื้อด้วยโหมีโค้ก
เออสำรวจที่ไม่ก็ทำในโรงรถ สำรวจสิ่งที่มันทำในโรงรถโอ้โห ยอมไปดิเปิดดิ
อ๋อ เปิดเคยเปิด
กูไม่ไหวว่ะรู้สึกว่า
มีไก่ด้วยโอ้
กูขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
มีพายด้วยโห
เอาปืนยิงเลย
มึงมีนมด้วย
อืมนั่น โก้เว้ย เออแต่ก็ดูดีมีอะไรกินบ้าง มึงเนื้อลอยได้ โคตรสุดยอด ว้าวสุดยอดเลยกูปิดประตูอุ้ยอี ชิบหายชิบหายอยู่ไหนวะ โอ้ นึกว่าจะตายก่อนจบเกม
เปิด
กูจะเปิดแล้วนะอย่ามึงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เปิดเลย
เออนี่ไม่ขยับอีกขยับอีกเว้ยเปิดทำไม
อะไร ใครเปิด
กลัวนี่มาตรงนี้นี่ มึงเปิดไง โอ้ยใจกูตกลงไปอยู่ที่พื้นแล้ว
Is
ก้มเก็บ แทบไม่ทัน
the heart of the pizza guy.
นี่มันพุไอ้ นี่มัน
I have to call the police.
นั่นมันพ่อหนุ่มพิซซ่านี่หว่า
ปิดประตูดีกว่า
ใช่
I have to call the police.
ฉันต้องโทรหาโฟสลิป
มึงไม่คิดจะสำรวจเลยเหรอ อาจจะเจอ Easter egg
ลูกนวดอีกเหรอโอ้โห เห็นไหมล่ะมันจ้องหน้ามึงฉัน
ปิดดีกว่าปิดดีกว่าก็ไม่อยู่แล้วก็ไม่อยู่แล้ว
ว้ายติดบันไดเออ อีสัตว์ เอีย ยอมเราควรทำยังไงดี
ทำใจไปนอนดีกว่า
โอ้โหเป็นคำปลอบใจที่แบบ
Messenger อีกแล้ว
<sighs> ทำไงดีวะเหี้ย
Is
มึงฆ่าคน
that you?
ตอบ
นั่นใช่คุณใช่ไหม
พบกับมึงไปได้ไงเนี่ย
That's are you
กำลังพูดถึงอะไร
talking about ever?
ไอ้ก้านี่มันไม่ตลกนะ <sighs> ใช่กู not funny มากๆแบบเรื่อยๆ เรื่อยๆ so so much สุดๆเลย
I going to call the police. Your
ได้โปรดเอริก้า
no other
ปล่อยฉันอยู่คนเดียว
you
ไม่มีผู้หญิงคนอื่น
อะไรสักอย่าง you อะไร
สมควรที่จะได้รับคุณไปจากฉันแล้วอะไรวะ
อะไร if I can have your
ถ้าฉัน ถ้าฉัน ไม่มีคุณคนอื่นก็ห้ามมี
no one ค่ะ can
ประมาณว่าถ้ามันไม่ได้กูหูมึงโคตรหล่ออะรู้สึกตัวเองหล่อขึ้นมาแบบ 300%
ข้อความใหม่จากอะไรสักอย่าง Father เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ Father ใครวะ
อ่ะ แม่บ้าน
Hey mother give me your number says your will be all
อ๋อ neighbor แปลว่าเพื่อนบ้านโอ้โหตัวโคตรเล็ก
อย่าง Who is this
นี่คืออะไรฉันเป็นเพื่อนบ้านของ คุณอยู่ตรงข้ามถนน
and your member
หากคุณต้องการอะไรอย่าลังเลที่จะ
ฮะ โอ้ยยังอ่านไม่เสร็จแป๊บนึง
ส่งข้อความ เฮียโอเคขอบคุณ
Yeah,
อยู่บ้านตอนนี้ไหมเพราะฉันเห็นไฟทั้งหมดในบ้านของคุณดับลงมันดูค่อนข้างแปลกแล้วฉันก็เห็นคนล่างเงาคืบคลานไปรอบ
if you need T-shirt.
ๆละเอียดเกินอะบอกละเอียดมากกูจะทุบก็หน้าต่างออกไปแล้วนะ โอ้ my god เฮียมึงโอ้โหกูไม่กล้าแล้วอะทำไงดีวะมึงกูอยากทุบกระจกอะมึง
ทำไมเราต้องหลบมุมด้วยวะ
สัญชาตญาณ อะไรก็ไม่รู้ เชี่ยไม่กล้าเปิดกูต้องเปิดไม่งั้นกูก็เปิด
ก็เปิดไว้เถอะนะ
อีหยอมมึงก็มากูนะ เออดีจังผลักประตูใส่หน้ากูด้วย ไปไหนแล้ววะ
อะไร อะไร
โอ้มึงอย่าเดินสวนกับกูอย่างนี้อีกนะไอ้เหี้ย
มึงแต่ว่าเรายังไม่ปิด พิซซ่าเลย
อร่อยไหมคะพิซซ่าที่แม่เราซื้อให้เธอ มึงมันไม่มีอะไรเลยนะมองตรงนี้ก็รู้แล้วปะ
สาม สองหนึ่ง โอเค
ว้าย หยอไปไหน หยอไปไหน เออ อยู่หน้ากูอ่ะยอมไปไหนอยู่หน้าประตู เดี๋ยวประตู ไอยอมไอยอมกูจะไม่ไปไหนแล้วนะไอยอมมึงมาหากูหน่อยไอยอมอยู่ไหน
มึงอะอยู่ไหนตอนนี้กูอยู่บันได
อืมโอเคโอเคโอเค
เห็นนั่นไหม
อืมเห็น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 
แสดงว่าเรา
ดำว่ะหน้าดำคล้ำเครียดมากยอม
สงสัยเรายังไม่
ทำไมอ่ะ
อยู่ hitbox ที่มันอยู่มันถึงไม่หายไป
เออใช่ใช่อันนี้จริง อันนี้คือกฎตายตัวของทุกเกม ที่รักจ้า
นี่ไง
ไหนอ่ะ อ้าว มึงกูเล่นเกมนี้กูตายตลอดเลยกูนอยตัวเองแล้วนะ จะซื้อ Robux ไว้แล้วนะ โอ้ เอิ่มกูดูมึงเล่นละกันสู้นะมึง ทำไมมึงมาอยู่ในนี้วะ
ก็เขาบอกให้กูอยู่ก็เขาให้บอกให้กูอยู่ในเนี้ย
อ้าว เราจะทำมันได้แล้วแต่คุณล้มเหลวคุณซ่อมตัวไม่ทัน
อะไรอ่ะ
นักสืบไอ้
อ๋อ
นักสืบอดีตที่บ้านที่บ้าคลั่ง แฟนเก่าที่บ้าคลั่งของคุณได้ฆ่าคุณเรียบร้อยเย
อ๋อ กูก็นึกว่าแฟน้กูก็นึกว่าแฟนหนุ่ม
จบบริบูรณ์ อะไรนะ
กูก็นึกว่าแฟนหนุ่ม